น้ำนมใสเยอะมากแก้ไงก็ไม่ได้น้ำหนักลูกไม่ขึ้นเลยค่ะ ปั๊มกี่ครั้งต่อวันคะคุณแม่คะน้ำนมแม่ใสเกิดจากการที่คุณแม่อาจจะเป็นคนที่นมเยอะ และคุณแม่อาจจะเป็นคนที่ปั๊มนมไม่บ่อย เพราะในการที่เรามีน้ำนมในแต่ละครั้ง น้ำนมนะคะจะประกอบไปด้วยนมแม่ส่วนหน้า แล้วก็นมแม่ส่วนหลัง ถ้าเราปั๊มทุกสองทุกสามชั่วโมง เราจะได้รับนมแม่ทั้งส่วนหน้าแล้วก็ส่วนหลัง แต่ถ้าเราค่ะปั๊มนานเกินกว่าสี่ชั่วโมงไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ น้ำนมที่ออกมาส่วนใหญ่จะเป็นนมส่วนหน้า และนมส่วนหลังจะน้อย ดังนั้นเราคือจะต้องมีการปั๊มนมให้บ่อย เพื่อให้นมส่วนหลังถูกดันออกมาอยู่ทางด้านหน้า และน้ำนมส่วนหลังค่ะก็จะเพิ่มมากขึ้น แล้วที่สำคัญคือกินอาหารที่ช่วยบำรุงนะคะเนาะให้น้ำนมข้นๆ ยกตัวอย่างเช่นอาหารที่เป็นแหล่งของ ดี เอช เอ โอเมก้าสาม โอเมก้าหก เนาะ ดี เอช เอ โอเมก้าสาม โอเมก้าหก ก็อย่างเช่นอะโวคาโด ปลาทูน่า ปลาแซลมอน ธัญพืช ถั่ว เมล็ดแฟลกซ์ เมล็ดเจียหรือว่าโปรตีน หรือ นมที่มี ดี เอช เอ อะไรเหล่านี้ค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เรากินจะส่งผ่านน้ำนมและไปให้ลูกของเรากินได้ ดังนั้นคือเราจะต้องพยายามเอาน้ำนมออกให้บ่อยให้ได้ หกถึงแปด ครั้งต่อวัน และกินอาหารนะคะที่ช่วยบำรุงน้ำนมนะคะ งีบนอนผ่อนคลายไม่เครียดนะคะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีน้ำนมแม่ที่ไหลดีไหลเยอะและนมข้นๆนะ ลองไปลองไปดูนะคะ